นะครับกำลังเทสน้ำนะครับ น้ำขุ่น ตอนนี้กระแสอยู่ที่ 9.8 นะครับเกือบ 10 แอมป์นะครับ สวัสดีครับสวัสดีชาวแฟนเพจภูเขียวโซล่าเซลล์นะครับวันนี้เรามาติดตั้งระบบสูบน้ำ โซล่าเซลล์ครับจำนวน 4 แผงนะครับนี่ครับกำลังเอาของลงนะครับเพิ่งมาถึงบ่อนะครับ จะ 11 โมงแล้ว 11 โมงกว่าๆแล้วครับ เพิ่งมาถึงครับอยู่ไกลมาก หาบ้านไม่เจอนี่ครับบ่อ ลูกค้าใช้เป็นปั๊มตัวนี้ครับสูบนะครับ จะเป็นปั๊ม หอยโขก ปั๊มบาดาลธรรมดาสูบขึ้นนะครับ นะครับ เราจะมาตั้งแผงก่อนนะครับ พอดี ทางลูกค้าท่านเขาไปเอา จะมาต่อตัวนี้ขึ้นมาอีกครับ นะครับ เดี๋ยว ดูกันอีกรอบนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อครับผม เมื่อวานนี้ก็ ไม่ได้มาครับติดต่อกันมาฝนตกครับ เพิ่งหยุด ฟ้าเริ่มเปิดนะครับวันนี้ฟ้าเริ่มเปิดขึ้นมานิดนึงนะครับ ไม่นิดนึงอ่ะมากกว่าเมื่อวานนี้ ครับ เดี๋ยวมาดูกันใหม่ครับ ครับ กำลัง หย่อนสมมติลงไปครับลงได้7ท่อนครับท่อนที่8ลงไม่ได้ ครับ
ถึงพื้นนะครับท่อนที่8
ท่อนที่8ถึงพื้นเลยครับ ครับกำลังจะ ต่อเทสน้ำครับ มาลองดูน้ำกันอีกรอบนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับกำลังต่อ MC ครับ MC4 ครับผม นี่ครับกำลังเทสน้ำนะครับ
ยิงขึ้นมาน้ำแล้วมันดูดถึงเข้าไปเลย
น้ำขุ่นครับ ตอนนี้กระแสอยู่ที่ 9.8 นะครับเกือบ 10 แอมป์นะครับแผงที่ผลิตได้ครับเกือบเต็มประสิทธิภาพแผงครับ
มันเต็มเลยเหรอ ไฟเต็มบ่
นี่ครับเจ้าของ ไฟมันก
ภูเขียวโซล่าเซลล์
ำลังเต็มประสิทธิภาพของมันนะครับทำเกือบเต็มประสิทธิภาพเหลืออีกประมาณจากประมาณ 5-10% ครับ
จอไม่ได้ เวลาแก้ เวลาแก้มัน
นี่ครับเหลือเก็บรายละเอียดเทสน้ำไปเรื่อยๆครับ
ขึ้นดีแล้วถ้าเพิ่นเขาตัดบาง
ครับเทสน้ำไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ ช่วงเวลาบ่ายโมงเราจะมาวัดกระแสดูนะครับ วัดกระแสที่ปึ๊บ ปิดไป ที่ 9.7 นะครับ 9.7 7 แอมป์มันดูรอบครับมันดูโวลต์อยู่ที่ 147 รอบปั๊มอยู่ที่ 2,972 73 นะครับรอบ ถ้าดูกระแสที่กินที่ตัวกล่อง control อ่านได้นะครับ อันนี้9 96 97อันนี้ 9.2 นะครับ อันนี้ วัตต์อยู่ที่กำลังอยู่ที่ 1,300 นะครับ นี้ทำที่ชาร์จแบตไว้ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวชาร์จโทรศัพท์ นะครับ นั่นกำลังทะลวงหลุมนะครับ ดินแน่นมากครับ วันนี้มาบ้านหนองกรุงใหม่นะครับหนองกรุงใหม่ หนองกรุงใหม่ อำเภออะไรไม่รู้ครับ อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ นี่เป็น half cell 4แผงนะครับตามเป็นเสร็จตั้งโครงสร้างอะไรเสร็จนะครับนี่เป็น น้ำที่ไหลออกมานะครับปริมาณน้ำที่ได้น่าพอใจมากครับผม เหลือแต่ผสมปูนนะครับผสมปูนแล้วก็เสร็จนะครับ ผสมปูนเทนะครับเสร็จ ขออนุญาตปิดอินเวอร์เตอร์ไว้ก่อน นี่นะครับเป็นบรรยากาศ สุดยอดจริงครับ
ได้ลึกร้อยเมตร มันจะได้น้ำหน่อย แต่ว่าอยู่ได้ลึก
เราเก็บรายละเอียดเก็บสายแล้วมาดูกันใหม่ครับ
มันจะดูดได้ตื้น
ส่งงาน นะครับ
ประมาณนี้
ครับ ส่งงานครับกับภูเขียวโซล่าเซลล์นะครับ นี่ครับ 0830823780 นะครับภูเขียวโซล่าเซลล์ของเราครับ ส่งงานเทปูนเรียบร้อยนะครับ เทปูน เสาเรียบร้อยนะครับน้ำ test มานานนะครับ 3-4 ชั่วโมงแล้วครับ นี่ไม่ขาดครับบ่อนี้ ที่แรกว่าจะหย่อนลงไป8ท่อนนะครับหย่อนได้แค่7ท่อนนะครับท่อนที่8ลงไปเกินครึ่งอยู่นะครับ แต่ว่า บ่อสุดครับ ลงไปไม่ได้อีก เลยต้องหย่อนที่7นะครับ หย่อนที่7ท่อนนะครับ นี้ รอบ วนอยู่ที่148นะครับรอบปั๊มอยู่ที่2,688 89นะครับกระแสจริงตอนนี้อยู่ที่ 7.1 ครับแดดเริ่มอ่อนแล้วโอเคแดดเริ่ม เริ่มอ่อนแล้วครับนี่นะครับจะเป็นโครงสร้างของพวกเรา ครับภูเขียวโซล่าเซลล์นะครับ นี่ครับเตรียมเก็บของเก็บอะไรนะครับ เตรียมส่งงานให้ลูกค้าท่านนะครับ นู้นลูกค้าท่าน ตรงนู้นนะครับ กำลังหาท่อมาต่อลงสระตรงนู้นนะครับยิงไปที่สระตรงนู้น นะครับ โอเคนะครับบ่อนี้สุดยอดครับน้ำ เยอะพอสมควรครับ ครับเดินให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานนะครับ ครับสนใจติดต่อภูเขียวโซล่าเซลล์นะครับ 0830823780 นะครับ วันนี้ก็ส่งงาน ก็ สวัสดีครับผม